วันนี้เราจะพามาบุกคลังเครื่องของ Aroma Online Store ที่เดียวกับโชว์รูมของเราบนถนนนาคนิวาสลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด กันจ้า ก็ช่วงนี้เครื่องจากเมืองนอกทยอยเข้าคลังของเรากันถี่ยิบเลย เพื่อเตรียมรับโปรแรงแห่งปีนะคะ อย่างวันนี้ถึงคิวของ Mazzer Mazzer เครื่องบดแบรนด์ดังส่งตรงจากอิตาลีถึงคลังของเราแล้ว มาครบทุกรุ่นไม่ต้อง pre-order ไม่ต้องรอของสั่งเลยมีครบมีเยอะ เอ็กซ์ แอล วี ไอ มาหนึ่งคอนเทนเนอร์จูจูหุยแค่กล่องก็อยากได้แล้วว่าเป็นลายไม้แบบไม่ซ้ำกันด้วย signature ของเขาสุดๆเลยแหละนะคะสำหรับรุ่นนี้ โดยเครื่องนะคะที่ Aroma ของเราในออเดอร์ไป เมื่อส่งจากประเทศผู้ผลิตเนี่ยนะคะถึงไทยเราไม่ว่าจะ air freight มา หรือว่าจะลอยเรือมา แล้วก็จะเอามา drop ไว้ก่อนที่คลังเนี้ยก่อนที่จะ คิว ซี นะคะ โดยส่งไปที่คลัง คิว ซี อีกทีหนึ่งอยู่ที่ลาดพร้าว สี่สิบเจ็ด เมื่อ คิว ซี อย่างละเอียดละก็จะส่งไปติดตั้งให้กับลูกค้าทั่วประเทศเลยนะ อย่างวันนี้นะคะ Mazzer เข้า สอง คอนเทนเนอร์ Major V มาแล้วนะ ใครรออยู่เห็นถามกันมาเยอะมากเลย หรือว่าจะเป็น Koni S Lober เอส แซด เอ็ม Super Joily นะคะ ก็มาครบเลยเนี่ยตอนนี้กำลังเตรียมที่จะส่งพวกนี้นะคะ ไปยังคลัง คิว ซี ที่ลาดพร้าว สี่สิบเจ็ด ต่อตามออเดอร์ของลูกค้าที่ออเดอร์มานะคะ สต็อกเราแน่นเอียดกันขนาดนี้มีแบรนด์ไหนบ้างก็ลองกวาดตาดูกันได้เลยเนาะ ซึ่งช่วงนี้นะคะเราก็มีโปรเด็ดๆเลยนั่นก็คือโปรดีลด่วนชวนมาช็อปนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถที่จะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุดนะคะถึง สิบ เดือน หรือว่ารับส่วนลดเงินสด รับ gift voucher รับสิทธิ์แลกซื้อเครื่องบดเครื่องปั่นสมูทตี้แล้วก็คอร์สเรียนจาก ACA นะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยจ้า